ไหมบาปเนี่ย แม่บาปพี่บาปบาปหมด ป้าแก่ให้หน่อย
หนูขึ้นไปนั่งตรงนั้นแล้วก็กราบหลวงพ่อโอเคอะหลวงพ่อโอเคอะ
ไปโอเคเนาะ
ไปกราบก่อน
โอ้โห รอยแดง
ไปกราบหลวงพ่อโอเคก่อน
ลุงเลย
สรุป
เดี๋ยวพ่ออะไรนะเดี๋ยวพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อโอเค
เร็ว
บอกเรื่องครอบครัว รู้สึกร้อนๆปะ
ๆเนี่ยเร็วๆมีมากราบเร็วๆขอ
เริ่มร้อนแล้ว
มากราบขออภัยเร็วๆเข้ากราบขออภัยก่อน
ใครนะเฮ้ยเอออะไรนะ
กราบ
ไปอีกไปอีกชั้นหนึ่ง
นั่นนะกราบ
อี
กราบตรง ไม่ต้องไปนั่งตรงนั้นสินั่งข้างล่างเออกราบตรงนั้น เอาดี
กลับมา
พนมมือขึ้น
ๆวางโทรศัพท์อ่ะ
กลับเลย
กราบ สามครั้งสิกราบพระน่ะ
โอเคเริ่ม
เอา เฮ้ยตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสถังพุทธปิติ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสถังโสปิติ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธังโส อิโสถังพุทธปิติ ข้าแต่ หลวงพ่อ
ฮะ
ข้าแต่หลวงพ่อ
ข้าแต่หลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อโอเค การ กระทำอันใด ที่ลูกได้ล่วงเกิน
ทำอะไร
ทั้งกาย วาจา
วาจา
และใจขอให้หลวงพ่อ
ขอให้หลวงพ่อ
อภัย
อภัย
ให้ลูก
ให้ลูก
และครอบครัวของลูก
แล้วก็
และครอบครัวของลูก
แล้วก็ลูก
ด้วยเถิด กราบไปสามครั้ง
ฟ้าเริ่มเกินตั้งแต่
คุณนี่มันสายฮานะ
ฟ้าเริ่มเกินตั้งแต่องค์พระโอเค
อันนี้ปางอะไรเนี่ย
เอาส้มมา
ปางอะไรเนี่ย
พระโอเค